คนเอาใจใส่
เฉลย
ผิด มักคนหล่อ
เออ เทื่อหน้าเจอผู้บ่าวหล่อๆกับจิกมาให้มันเด้อ สบีดาย
สบายดี
เจ้าซื้อหยัง
แป้ง
ปิน
สามคำถามทายใจคนเป็นหมู่กันตอบผิดถือแป้งพร้อมบ่
พร้อม
นี่พร้อมจริงอ่ะเปล่า
พร้อม
อ่ะเล่นเซินผู้คนงามผู้บ่าวเก่าซื้อแจกไปถ่ายช่วงหลังคุณเออนั่นละเป็นผีเฝ้าอยู่เสาหันละ เจ้าเป็นหมู่กันมาจักปีละ
สาม
บอกสเปคผู้บ่าวที่เจ้ามักมาหนึ่งอย่าง
หล่อ
อุ้ยชอบคนหล่อ บอกน้ำหนักส่วนสูงของเจ้าให้เนี่ย
น้ำหนักสี่สิบเก้า
ได้บอก
ส่วนสูงร้อยห้าสิบห้าก็ได้
มั่นใจในโตหมู่ผู้นี้กี่เปอร์เซ็นต์
ห้าสิบห้าสิบ
อุ้ยครึ่งครึ่งกลางนะเธอ อ่ะเล่นเซินค่ะ มั่นใจว่าที่ทายใจหมู่ผู้นี้ถือกี่เปอร์เซ็นต์
แปดสิบ
อุ้ยมั่นนะ มันนะมันอยู่นะ เจ้าคบกันเป็นหมู่กันมาเนี่ยจักปีละ
สี่ปี
เฉลยค่ะ
ผิดสาม
สามปี
ยังบ่สี่
เออ ไปคบกับไผ่มาฮัลโหลโอ้โหคันเป็นผู้บ่าวนี่จือเด้เสือบ่
แมนแมน
บอกสเปคผู้บ่าวที่หมู่เจ้ามักมาหนึ่งอย่างแหมส่งซิกเลยนะ
คนเอาใจใส่
เฉลย
ผิด มักคนหล่อ
เออเทื่อหน้าเจอผู้บ่าวหล่อๆกับจิกมาให้มันเด้อ บอกน้ำหนักส่วนสูงของหมู่เจ้ามาให้ฟังหน่อย
อ่าน้ำหนักว่ะประมาณสี่สิบแปดกาส่วนสูงประมาณร้อยห้าสิบปลายร้อยห้าสิบหก
เฉลยค่ะ
ผิดน้ำหนักสี่สิบเก้าส่วนสูงร้อยห้าสิบห้า
ผิดน้อยเดียวนึง
ผิดได้เดี๋ยวมีทุกข้อ
อ่ะสรุปเด้อสามคำถามตอบถูกเท่าไหร่
ศูนย์
บ่ถือ
ตอบผิดเท่าไหร่
ตอบผิด
ตอบผิดเท่าไหร่ ถือแป้งค่ะนี่ก่อนสิถือแป้งมีอย่างสีเว้าน้ำมูพวกนี้บอก
อยากให้เขากลับมาแป้งช่วยกูแน่
เออ ไปไหนคะก่อนสิถือแป้งมีอย่างสีเว้าน้ำมูพวกนี้บอก
เขาบอกกลับมาดอก
ว้ายรอไปเถอะค่ะ ชาติหน้าเขาก็ไม่กลับมาค่ะ เออ โอเค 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 จังใดน้องขอขอบใจเนาะที่มาม่วนนำกัน ขอขอบใจ
ขอบใจ
ขอบใจใจลอยไปไหนคะสบีได้
สบายดี
บ๊ายบาย